ตายแน่
สี่ห้าเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้งสี่ห้าเจาะขมับทำหัวมึงลงมึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดงมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ดทะลุเวสทะลุทีวีใน head rest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะจอกขมับทั้งหัวมึงโลกไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะจอกขมับทั้งหัวมึง
ลุงมันเรียกตรงนี้ลุง เนี่ยลุงหมอมาแล้วลุง
จะเดินไปหาพ่อมึงอะ
ลุงเอากลับมาที่เดิมลุง หมอไม่หมอเป็น หมอไม่หมอ
หมอครับรอเพื่อนผมอะเพื่อนผมมันบ้ามันวิ่งไปตรงนู้นอะมันเรียกว่าหมอไปตรงนู้นนะเพราะหมอ
อ๋อ
รอ
เขาบ้าเขากลัวหมอคิดว่าเขาเป็นคนทำ
หมออายุเท่าไหร่นี่
อายุ13ครับ
13
โอ้โห
หมอไม่ได้ทำใครนะหมอ
โอ๊ย นี่นะครับอุ้มศพ
มึงหลบหมอเลยดิ
ไปเลย
มึงหลบ
หมอไปเลย
หลบหมอหน่อยหมอเขาจะทำงานหลบหน่อย
ได้ชมนะคะโอเค
หมออย่าทำเพื่อนผมตายนะ
หมอมันเลยสลบ
หมอแล้วเพื่อนผมตายอ่ะ
ผมบอกมันให้ดมยาดมแล้วนะหมอผมไม่ใช่ว่าผมไม่เตือนนะ
เลยคอยดู
หมอเป็นเด็กขนาดนี้หมอมันเป็นหมอได้ไงดีอายุยังไม่ถึง
หมอผมเจ็บใจมากเลยหมอรักษาหัวใจผมได้ปะเนี่ยหมอ
หมอ
เฮ้ยหมอ ผมเจ็บใจมากเลยเนี่ยรักษาหัวใจผมได้
หมอ
ฮะ
ในกระเป๋า
ผมเจ็บใจ
ลุงอาชีคลิปนี้ส่งตรงไปถึงพี่ซีน่า
ไม่เลือดเหลือเจ็บเจ็บจริงเจ็บจริงเลือดเหลือเจ็บเลือดเหลือเจ็บเจ็บจริง
อีกหน่อยนะคะเดี๋ยวมีค่าตัว
โอเคครับไม่เป็นไรครับหมอใส่มาเลยครับหมอใส่มาเลย
ป้าอย่าบ้าดิป้าเฮ้ย
อาการหนัก
ขออีกสองหมัดหน่อยอยากโดนอีกสองหมัดว่ะขออีกสองหมัดหน่อยน้องขออีกสองหมัดหน่อยใครกล้า กูขอสองหมัดดิ
ตายซะ
หมอครับชุบเลยครับหมอไอ้แก่เป็นลมแดดครับ
เออ
เขาเถ่าแล้วครับ
มึงจะต่อยกันเล่นทำพี่อะไรดูไอ้เหี้ยมึงไม่สงสารหมอไอ้เหี้ยหมอก็ทำงานเคสอื่นแล้วเนี่ยมึงไม่
หมอครับ
ไม่ดีเลย
ครับหมอ
หมอครับหมอผมทำนะหมอ
ครับ
พี่ลิกผมขอโทษนะพี่ผมไม่ได้เป็นลมแดดหรือโดนใครต่อยพี่กูกด F6 พี่
เรียกศพหน่อยครับ
เดี๋ยวเขาต้องทำเคสอื่นดิมึงบัวแต่เล่นกันเดี๋ยว
ในกระเป๋าหมอมีอะไรอะกระเป๋าเป็ดอ่ะ
มีใจให้มูลอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยไปบอกปาร์ตี้ดีกว่า
เนี่ยใครมีขวด
หยอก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 
ใครมีขวดปะ
หมอขอซื้อลูกอมหน่อยหมอ
ขวดต้องไปทำกับผอกับรองผอแพทย์เท่านั้นครับ
ทำอะไรนะ
ขวดยา ทำเพนนะครับ
เนี่ยผมบอกหมอแล้วหมอไม่ฟังผม
ต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะครับต้องไปโรงพยาบาลเหรอครับถ้าจะไปแลกขวดแพรนะครับ
ใช่ครับ
ผมบอกแล้วผมเจ็บหัวใจหมอไม่รักษาผมเลยตายเนี่ยหมอเห็นปะเนี่ย
เลิกบ้า
รักษาแล้วไงครับ
มึงเลิกบ้า
เฮ้ยหมอยัดบินผมสองบินเลยหมอ
ก็ต้องเป็นตาม
หมอยัดเยียดปะเนี่ยหมอยัดเยียดปะเนี่ย
เขาก็ทำตามเขาทำตามหน้าที่ เออ มึงจะนี่ทำไม
หมอผมยังไม่ได้บอกให้ฉีดยาเลยหมอรีบปะเนี่ย ยัดบินผมเร็วเกิน
ขอมือใหม่มึงใจเย็น
เออจะดูเด็กน้อย
หมอ
ครับ
หมอมาเล่นกับใครเนี่ยเพื่อนเหรอ
ฮะ
หมอมาเล่นกับเพื่อนเหรอ
ไม่นะ
หมอมีเคสอื่นต่อไหมเดี๋ยวผมไม่กวนแล้วเดี๋ยวผมไม่กวนแล้ว
พี่ลิก
ไม่หมอคุยผมก่อนหมอมีเคสปะเนี่ย
ปรึกษาในเพจคลิปนี้ควรส่งให้ใครดีระหว่างพี่ซีน่าหรือไม่ปล่อยดี
หมอชื่ออะไรเนี่ยหมอ
หนูชื่อยูมิ
ยูมิ
ยูมิ
ครับ
ไอ้เหี้ยชื่อน้องสาว
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยฝาแฝดดีกว่า
3
หมอ
เฮ้ยยูมิกับยูนะเฮ้ย
ไม่ แน่ โอเคพี่ลิกกูคิดได้แล้วส่งพี่ไอ้ส่งให้พี่ซีน่าดีกว่าปะ
กูว่าไป
หมอ
ครับ
หมอครับหมอมีเพื่อนไหมเนี่ยหมอ
แค่ผม
ก็คนในแพทย์นะครับ
หมอครับถ้าตีหมอนี่ผมโดนปะ
โดนดิ
ใบแดงครับ
อุ้ยผมไม่ตีแล้ว
ผมว่าแก๊งผมมันกวนหมอแล้วหมอมีเคสอื่นหมอต้องไปทำเลยครับผม
หมอทำเคสเลยครับขอร้องแล้ว
ไม่มีใครกวนหมอใช่ไหมหมอบอกผมหน่อย
ไม่หมอต้องไปทำหมอต้องไปเคสไปรับเคสอื่น
หมอนี่ผมไม่ได้ชวนคุยนะผมแค่สอบถาม
ผมก็มียูนี่ผมก็มี
ไม่ขอถามนะครับ
ยูโรหรือว่า
หมอว่างใช่ไหม
ตอนนี้ว่างครับ
อ้าวไม่มีเคสอื่นเหรอหมอ
เอ้ยรู้ชอบ
หมอโลชีชอบพ่อมึงเนี่ย
โดนพี่สีหน้าคุมกำเนิด
ขอโทษทีอ่ะขอโทษทีที่ไม่มีพ่อ
คุณหมอ
ครับ
มีพ่อมีแม่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
มากับมาปากับ
ไม่มีครับไม่มีโดน
บอก
เอาสาระไม่ใช่บอกไม่มีผมจริงผมชวนคุยนี่ป้าขี่รถมาตามผมตายห่านะเอาสาระนะหมอ
มีแต่ ปู่มีแต่ลุง ครับแล้วก็มีแต่พี่
ใช่เหรอหมออยู่กับใครอะหมอทำงานนี่มืออยู่หมออยู่กับใคร
พี่ลิก
เอ้าหมอก็อยู่กับ
พี่ลิกพี่
คนในหมอไงครับ
อันนี้หมอ
นี่เดี๋ยว
หมอวันหนึ่งหมอได้เท่าไหร่เดี๋ยวทำงานเดี๋ยวหมอ
หมอ
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับเพราะหนูก็ไม่ได้ค่อยทำเท่าไหร่
หมอหมอหมอ
อ๋อหมอเพิ่งมาใหม่เหรอ
ครับ
หมอ
เอามาใหม่วันนี้ได้เหรอ
หมอถอดรองเท้าหน่อยหมอ
ทำไมอ่ะ
หน้าแก่
ลุงอาชีถอดเท้าโอซีหน่อยหน้าแก่ลุง
เฮ้ยไม่ด่าป้ากูวะ
เฮ้ยทำไมหมอหน้าแก่เหมือนเดิมเลยอะหมอ
ลุงไม่บอกตัวเองเลยเนาะลุงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แม่งแก้มแดงว่าลิงบาบู
ขอตัวนะครับ
ได้ครับได้หมอได้ครับได้
หมอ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 
ไอ้เหี้ยหมอก็ต้องไปทำงานมึงบ้าปะเนี่ย
หมอ กลัวแล้วนะลุงเล่นเหี้ยอะไรหมอ
มึงบ้า
กลัว
มึงบ้าอะไรอ่ะ
ครับ
หมอได้เงินเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะ
ได้แต่ว่าผัวบ้า
ต้องเป็นรถเหมือนกันหมอไหมครับ
เออมันมีขายในร้านค้าไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
หมอ
หมอมีหัวใจเทียมขายป่ะผมกลัวหัวใจผมล่มสลาย
ไม่มีครับ
ที่ลุงหนุกลองพี่หน้าคุณ
ไม่ผมกิน
บ้านแตกโลดึก
ไปสองลิตรแล้วอะผมกลัวไตผมเค็มชิบหายไตจะ
หมอไปเลยครับหมอ
หมอ
ครับ
หมออย่าเพิ่งหมอ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยหมอก็ต้องไปทำงานไอ้เหี้ย
เออ